ช้าง เดี๋ยวมดมันกัดปาก เดี๋ยวเอาอันใหม่ให้ นะ เลี้ยวรถเข้ามานี่ร้องเลยอืม โอ้ยช้าง ไอ้ช้าง ไอ้แมวเกินตัว เอากิน อืม แล้วรถเข้าบ้านปุ๊บ เกินแมว ไหน ดูหน้านี้ เกินแมว แมวอะไรเนี่ยฮะ แมวอะไร อืม พี่ช้างไปอยู่ตรงไหนมาฮะ ทำที่นอนให้อยู่ก็ไม่นอนแล้วเหรอ อืม พี่ช้าง ไอ้แมวจอมโวยวาย อืม อืม อืมยังไม่ได้ซื้ออาหารหมามาเลยเนี่ยฮะ หมาก็มาขอข้าวกิน แมวก็มาขอข้าวกิน หมาก็มาขอข้าวกิน โอ้ยดีจังเลย ตังค์ไม่ต้องใช้ให้หมาให้แมวนี่แหละเนาะ ดีไหมลูก อืม ตังค์ไม่ต้องใช้หรอก ไปซื้อมาม่าโหลหนึ่ง โหลหนึ่งกินได้สิบสองวัน อืม ผักก็เดี๋ยวปลูกเอง ที่เหลือไม่ต้องกินอะไรละ ให้แมวมันกิน ให้หมามันกิน อืม กินบุญไปแทนแล้วกันนะ กินบุญกินทานแทนแล้วกันนะลูกนะ โอ้ย อืม แล้วเยื่องคานิน แมวจร จร อืม เหมียว